มาต่อกันค่ะ เปลี่ยนเป็นกล่องหลังแทน โอ้ย กุหลาบอันซ้อนเขาเจ้าปลูกกุหลาบแล้ว ไงนะคะ อีหลาปลูกกุหลาบแล้วตายขอร้องให้ได้อุ้ยต้นอะไรสวยจัง ดอกพวงเงินบ่ มีดอกชบา ดอกแก้ว อุ้ย
ไม่ได้ถูกทางเนี่ย
บ่รู้ มาหลังงามเลย ก๋วยเตี๋ยวเนี้ย แม่หนู บ้านเขามีแต่หลังงามๆเนาะ
ไม่เคยหันมาแบบนี้ กำลังบอกว่าผ่านเนี่ย
อืม สาธุ สาธุรับ ใกล้ฮอดแล้วบ่เบียร์เอ้ยโม อยู่ไสวะเซเว่นเนี่ย แน่ใจ โอ้ยบ้านเขาเจ้าแบบ มีแต่บ้านหลังงามๆค่ะ สาวน้อย อีกจักเม็ด ฮะ
เราสู้กันสู้กันแบบนี้
เขาเจ้าพากันแวะเราบ่แวะ เซเว่นอยู่แถวนี้มีอยู่แม่นบ่ค่ะ เซเว่น บ่ไกลแม่นบ่ค่ะ โอเคค่ะ จ้าจ้าขอบคุณค่ะ มีอยู่นะคะเซเว่น อืม <coughs> โอ้ย ต้นสน อะไรนี่ ข้าวเหนียว คิดเคหมารถไวเลอร์กัน อุ้ยรถไวเลอร์
เราเข้าไปดูแต่มันก่อน
อืม
ยังไม่ได้ออก
น้องอย่านะ
มันจะสอบป่วยกับอย่างอร่อยเนาะ
ขาสั่นขยันอย่าง
ถ้าขยันเดิน จิ้มเจ้าแล้ว
ฮะ
เราเจ็บจิ้วแล้ว
แต่ว่าเขาเฮาซิวขึ้นต้องงงมากเลย
ใครจะเป็นเหมือนหนูเล่าค่ะสักขยันเดิน
อืม หอยังเซเว่น หอละบ่ อ้าวเถอะ
อีก หนึ่ง สาม
จักโล
ไหนล่ะ
หมีหรือหมานี่ลูก เนาะ แต่งตัวแบบ ชิลแห้งค่ะ
หากระต่ายกินข้าวอะไรไหม
เออแม่ว่าสิซื้อของให้เรากินอยู่ เพราะว่าสำบาย ไก่บนนี้เอ้ย โดนเนาะ เฮ้ยแตงโม แมวไอ อืมบายมันจะลังงาม
เราทำเนี่ย เราเดินมาเกินครึ่งแล้วนะ
สู้
เราจะถอยเหรอ
ไม่
นั่นไง
ไหน
นั่นไงป้าย
ตาดีแท้เออจริงโอ้ my god ลูกพี่
แมวมองหมูกระทะ
<laughs> แมวทอง <laughs> แมวมองกระทะ แตงโม ยุ้มหัว เธอโจกหัวฉัน
ตาฉันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมเนี่ยแมวมอง พูดแบบเต็มปากเลยนะว่าแมวมองหมูกระทะ
อย่ามาเอ่ย มา
เฮ้ยแบบว่าคือแมวมองตอนแนมเห็นหมูกระทะนะ
เออ
มันก็เลยเห็นก็เลยบอกก็เลยบอกเต็มปากว่าแมวมองหมูกระทะ
เดี๋ยวเราก็เลยแบบไม่เอามอง กางเกงตรงนี้ใส่แล้วคุณจอยนะ เด็กหน่อยก็นั่งไปโรงเรียน อุ้ยเธอบังว่า ไอ โอ้ยไอ หม้อ ปาด บักม่วง
คาเฟ่ โยกเราโยกมาแล้วมากินแมวมองมูกระทะไว้
ได้ได้ องศาคาเฟ่
แล้วก็บอกพ่ออีกว่าเราอย่าแมวมองนะ
หากันวุ่นเนาะแมวมองร้านใดวะ
พ่อเอก
ไปอีกอะสิวะ
พ่อเอกก็จะชมว่าแล้วหนูแมวมองพ่อคือเห็นแต่แมวพ่อ
แมวมอง <laughs> บ่แม่นเนี่ยเออเออ บ่แม่นแมวทองพอแมวมอง
แมวผม
<laughs> แมวพง
พูดแบบเล็กมากเลยอ่ะ
หูบ่เฮายางมานี่จักนาทีแล้ว สิบสองกับสิบห้านาที
ไม่กำลังกาย ไม่ใช่แม่
ไปเซเว่นค่ะ ได้ไปเบิ่งหมอลำบ่คะแม่ ม่วนบ่ค่ะ และแล้ว อีกนิดเดียวหม้ออึดใจเดียว ฮะ จำงาน ที่ว่าอัน หยังว่า งานที่เฮาย่างดู๋ๆน่ะ ย่างอ้อมอยู่
นี่วิธีอ่ะ
สมุทรสาครนั่น ข้างแม่น้ำมัน ฟีลแบบย่างจากนี่ไปเซเว่นเลย
นี่ตอนนี้มันจะตกวันนั้นนะอู้
สนุกใช้ตังค์ <laughs> ฮะ และแล้วเขาก็มาฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ภารกิจสำเร็จนะคะ มาฮอดเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นึกว่าจะบ่เห็นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแบบเก่านะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้หยกปภาดา ลำเพลิน Official นั่นเลยจ้าเด้อฝากคนพี่น้องเบิ่งแย่งอีหลา นั่นเลยด้วยจ้าพบกันที่นะคะ บ๊ายบาย